ผมกับเชฟดอมนะครับ จะมาทำรถบ้านครับรถบ้านนี่กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ เหล็กอะไรเราก็ซื้อมาเรียบร้อย งานเราเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่คือ คัดซีใหญ่นะครับ นี้เรากำลังเชื่อมคานที่จะรับน้ำหนักรถทั้งคันไว้กับคานนะครับผม นี่คือคานกลาง นี่ นี่เราจะใส่ตรงคานครับ พอวางแนวคือได้ตรงนี้เลยครับผม นี่คือรูที่เราจะไปเสียบล็อกนะครับ ใส่กับรถลาก ครับโอเคครับ นี่คือเราทำรถบ้านเป็นคันแรกนะครับ มัน ตอนนี้นี่ประสบการณ์เราไม่มีเลย ที่เรามาทำนั่นก็คือดูจาก เดาได้จากความรู้มาจาก YouTube นะ เริ่มติดครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่สี่มิถุนายนนะครับ เดือน มิถุนา ก็เป็นวันดีเลิกดียามดีวัน ตอนนี้ก็เวลาเก้านาฬิกานะครับผม ผมกับเชฟดอมนะครับ จะมาทำรถบ้านครับรถบ้านนี่กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ เหล็กอะไรเราก็ซื้อมาเรียบร้อยเนาะ เนี่ยแล้วก็เนี่ย ล้อรถนะครับ ซึ่งมีอยู่แล้ว เอาไปซื้อเพลาแค่นั้นเอง เนาะล้อรถของผมก็เป็นรถเก่าเนาะ ก็จะมาทำกันครับผมอลองมาดูว่าพวกเราจะทำสำเร็จไหม นะ <laughs> รับรองสำเร็จเพราะว่า เชฟดอมนี่ก็เป็นช่างเชื่อมจบอะไรนะ
วิศวะมา
วิศวะเลยนะครับผมแต่วันนี้ ปวดฟันครับวันนี้ เป็นวันที่เริ่มต้นที่เจ็บปวดเลยนะแต่เราก็อยากจะทำครับทำให้มันเสร็จเร็วๆเอาโอเคเรามาดูการทำของเรานะครับวันนี้เริ่มดำเนินการแล้วนะครับแล้วเราก็ทำโครง โครงสร้างนะครับเป็นตัวถังชั้นล่างก่อน นี้เหล็กเราไม่พอนะครับ เหล็กไม่พอไปซื้อเหล็กมาเพิ่มครับซื้อเหล็กมาเพิ่ม คงจะพอแล้วครับผมทีนี้ งานเราเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ นี่คือ คัดซีใหญ่นะครับผม เป็นโครงสร้าง กำลังเชื่อมครับกำลังเชื่อมเราก็จะถ่ายทำไปให้ท่านได้เห็นไปเรื่อยๆครับ ครับผม <coughs> ตั้งแต่เราเริ่มสร้างมานะครับก็หลายวันแต่เราไม่ได้ถ่ายทุกวัน อ่าตั้งแต่เราไปซื้อเหล็กมาจากร้านนะครับวันที่ไปซื้อมันเป็นฝนตกผมคิดว่าผมจะถ่าย ตั้งแต่วันนั้นมันไม่สามารถถ่ายได้นะครับก็มาซื้องวดที่สองถึงได้ถ่าย นะครับตอนนี้โครงสร้างของเราที่เราทำรถบ้านนะครับ อ่าได้มาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว <coughs> นั่นก็คือเขาเรียกว่าช่วงล่างครับช่วงล่างตรงนี้เป็นฐานล่างซะก่อน ที่เราจะไปติดเสล้อครับติดเสล้อตรงนี้เนาะ อ่าตอนนี้นะครับช่างของเราเชื่อมอยู่ เนี่ย เก็บดอมนะครับผมเป็นการสร้างบ้านรถติดล้อครับรถติดล้อครับผม ถ้าซื้อเขาเนี่ย รถพวกนี้ รถบ้านเนี่ยมันราคาถ้าเป็นของนอกก็ อ่าหลักหลายแสนนะครับหลายแสนแต่อันนี้ฝีมือคนไทยครับผม ว่าเราจะสามารถทำได้ไหม นะครับ จะทำได้ดีขนาดไหนเป็นคันแรกครับเป็นคันแรกที่พวกเรา ได้เริ่มสร้างเนาะ ก็คงจะทำ อ่าคันนี้เป็นคันแรก เห็นไหมครับให้ท่าน ดูกว้างๆครับดูกว้างๆครับ ตอนนี้ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ครับก็จะถ่ายทำให้ท่านดูไปเรื่อยๆว่าเราถึงขั้นตอนไหนอะไรยังไงตอนนี้ นะครับนี่คือเรา ทำมาหลายวันนะครับนี่คือล้อที่เราจะเอามาติดใส่ ความกว้างสองเมตรครับผมสามารถนอนด้านขวางได้ นะครับเราก็คงจะทำไปเรื่อยๆครับ ก็รอติดตาม ว่าเราจะทำได้ขนาดไหนนะครับสวยงามขนาดไหน ในความรู้สึกของผมแล้วนะครับผมคิดว่าจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ทำเป็นคันแรกนะครับผม หนึ่งเดียวในโลก <laughs> เนาะอ่ะติดตามไปเรื่อยนะครับ กระเด็นครับไฟกระเด็น คือโครงสร้างนะครับ ช่วงล่าง คงจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผมทำเป็น ถ่ายเป็นระยะระยะไปเนาะ เหล็กที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ จากฝนนะครับก็มีขึ้นสนิมบ้าง ผมไม่เป็นไรครับผมเราทำอยู่โรงรถของเราเองนะครับผมโรงรถก็รั่ว <laughs> โอเคนะครับอยากจะให้ท่าน ตามพวกเราไปเรื่อยครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับ อ่าโอเคครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราถึงขั้นตอนที่เรา อ่ายกคานขึ้นมาแล้วนะครับผม เนี่ยยกคานขึ้นมาแล้ว เพื่อจะเอาใส่ล้อครับใส่ใส่ล้อครับผม นี่ ใส่ล้อแล้วทีนี้ เราก็จะเชื่อมเหล็ก เชื่อมคานนะครับเชื่อมคาน นี่ครับเราจะตัดใส่คานอ่ะจะต้องลองจับใส่ให้มันตรงสิ ไม่จับใส่ซะก่อน จับเหล็กตัวนี้ใส่แบบนี้นี่ให้มันตรง ยังยังเชื่อมไม่ได้ต้องวัดดีๆก่อน ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ นี่คือเราจะทำ เชื่อมขึ้นมาเพื่อจะเป็นขาขึ้นมานะครับ ยึดเสล้อนะครับตอนนี้นี่ ก็มาอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วครับผม อ่าโอเค นี่เรากำลังเชื่อมคานที่จะรับน้ำหนักรถทั้งคันไว้กับคานนะครับผมนี่คือคานกลาง นี่ นี่เราจะใส่ตรงคานล้อมันนะครับผม ต้องเชื่อมให้แน่นอนครับตรงนี้ จบช่างกลมานะครับผม แต่ตอนนี้มาเล่นกลครับผม <laughs> นี่เรากำลังเชื่อมคานนะครับเพื่อจะรับน้ำหนักใส่เพลาล้อ นะครับ เชื่อมตัวนี้ต้องได้มาตรฐานนะครับผมเพราะรับน้ำหนักรถทั้งคันเลยครับผม นี่ เห็นไหมครับคานอยู่ด้านล่าง เป็นคันแรกนะครับ เราไม่เคยทำกันเลยนะครับผม เรา คิดเอานะก็ประมาณนี้ว่า เราอยากได้แบบนี้เราก็ทำแบบนี้ เครื่องไม้เครื่องมือของเราเองครับผม กำลังเชื่อมครับ โอเค วันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับที่เราทำงานต่อ ครับนั่นก็คือ ตอนนี้มันได้ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งเราทำโครงข้างล่าง เกือบจะเสร็จแล้วครับผมแต่เราจะมาเพิ่มเติมตรงที่มุมของมัน เนาะมุมของมัน เนี่ย เพราะว่าเราจะทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ เราจะใส่ตรงมุมค้ำยันไปอีกนี่ครับมุมมุมตัวนี้ครับมุมตัวนี้ เพื่อเราจะเอาได้ใส่คานข้างล่างถ้าเราเอาเฉพาะ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงถ้าเราเสริมตัวนี้เข้าไปมันก็จะแข็งแรงเข้าไปอีก เราทำไว้มุมนั้นเสร็จแล้วครับมุมนั้นเสร็จแล้วเห็นไหมครับรูปมันก็จะออกมาแบบนี้ นะ ค่อยๆทำไปครับผมเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่ตัวใส่ตัวลากนะครับผม เราจะเชื่อมใส่ ตรงนี้เนาะ นั่นก็คือตัวตัวรถครับตัวรถ โน้นตัวบ้านทางโน้นนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวลากนะครับผมนี่ใส่ตัวลากเราจะเชื่อมใส่ตรงนี้ นะครับ เชื่อมตัวนี้ต้องแข็งแรงนะครับผมถ้าไม่แข็งแรงแล้วก็ ถ้าหลุดลงก็เรียบร้อยนะครับพอวางแนวคือได้ตรงนี้เลยครับผม นี่คือรูที่เราจะไปเสียบล็อกนะครับ ใส่กับรถลาก ต้องแข็งแรงครับตัวนี้ สำคัญเลยครับตัวนี้สำคัญเลย เชื่อมเป็นจุดเป็นจุดก่อนนะครับผมค่อยไล่ๆไป ตัวรถครับ วันนี้เราก็มาค้ำยันนะครับผม ช่วงล่างเราต้องดันเอาไว้ เมื่อมันจะรับแรงบิดของล้อรถนะครับผมนี่เพลา นะครับเราเชื่อมใส่เพลาแล้วก็ดันใส่ คานด้านบนด้วยนะครับไม่งั้นมันจะแรงบิดของล้อรถนะครับเวลากระแทก ตัวนี้ก็จะรับน้ำหนักได้นะครับผม เหมือนตัว วี ครับเหมือนตัว วี ดันเอาไว้ครับเราไม่ได้ใส่แหนบครับผมแหนบก็จะประมาณนี้นะครับเป็นตัว วี นะครับเพราะมันจะได้แข็งแรง นี้ช่วงล่างเสร็จแน่นอนครับผม ตอนนี้เราค้ำยันอยู่ ด้านหลังเวลารถวิ่งไปตัวนี้ก็จะดันเอาไว้ครับผม ส่วนมากแล้วรถมันจะวิ่งไปข้างหน้ามากกว่าถอยหลัง ถอยหลังก็ได้นะครับมันจะดึงกันเอาไว้เหมือนแหนบนะครับตัวนี้เหมือนแหนบ ครับโอเคครับนี่คือเราทำรถบ้านเป็นคันแรกนะครับมัน ตอนนี้นี่ประสบการณ์เราไม่มีเลยที่เรามาทำนั่นก็คือดูจาก เดาได้จากความรู้มาจาก YouTube นะครับที่เขาทำต่างประเทศเขาทำกัน เนาะตอนนี้เราขึ้นโครงด้านล่างนี่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราจะออกไป นะครับเชื่อมด้านในไม่ได้ข้างบนนี่มันสูงนะครับเราจะทำเป็นหลังคาโครงหลังคาครับต่อไป เนาะเราจะลากออกไปข้างนอกเพื่อเอาไปเชื่อมด้านนอกครับผมอ่ะยกออกสิยกนั้นออก มา เอาเอาเอาเหล็กที่ล้อมันออก เอาที่ดึงออกไป มามาลากช่วยกันนี่มันก็ไม่ได้หนักนะครับผม นี่เห็นแล้วเป็นรถนะ
โปรเจกต์โปรเจกต์ใหญ่ของครูใหญ่ยาว
อ่าโอเค ได้แล้วอ่า ต่อไปเราก็ ตัดหรือยัง
ยัง
อ่า นี่เราจะมาทำนะครับหลังคาโครงหลังคานะครับ เราจะเชื่อมใส่ นะครับตรงนี้เนาะ นี่คือหลังคาครับหลังคาด้านบนความสูงของรถก็ประมาณนี้ นะครับ
สองสองเมตรครึ่งหรือสามเมตร
อ่าสองเมตรครึ่ง
สองเมตรครึ่งผ่านหลังคาเนาะ
เราก็จะทำเอียงไป ทางทางโน้นนะครับผมหลังคาจะเอียงลงไปทางโน้น
อ๋อ
เนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปครับ ถ่ายเลย
อ่าตอนนี้ประกอบประกอบเนาะตอนนี้กำลังจะ วัดแล้วจะประกอบประกอบโครง โครงของตัวรถตัวบ้านนะเนาะ ไม่ได้จบวิศวกรอะไรมานะอาศัยว่าเออ ลองทำดู เคสนี้เป็นเคสแรกนะคะทุกคน เคสต่อไปก็จะประสบการณ์ไปเรื่อยๆแรกๆก็เหมือนการลองผิดลองถูกเนาะอาจจะ ใช่หรือไม่ใช่ก็ต้องลองดูก่อนเพราะเรา
ต้องมามาจับนี่ก่อน
เนาะ นี่มอง
วัดดูก่อน ที่ยาวมันเท่าไหร่
รอบๆโปรเจกต์งาน
เอาสุดเลยนะ สุดเลย
โปรเจกต์งานเด็ก เด็กวิศวกรหรือวิศวกรรม หน้าตาเคร่งเครียด
ห้าเมตรสองเซน
มาดูเลยรอบเนาะรอบงาน
ห้าเมตรสองเซน
ประมาณนี้
ทางโน้น จับไปทางโน้น นี่ห้าเมตรสามไม่เป็นไร เนาะ ทีนี้นี่ห้าเมตรต้องเป็นสองเมตรห้าสิบอยู่ตรงกลาง ใช่ไหม ใช่ไหมอ่าเอาวัดเลย มันอยู่ที่ไหนแล้วขีดตรงนั้นเลย ครับตอนนี้เราตั้งเสานะครับ หกเสาขึ้นเรียบร้อยทีนี้เราจะ เชื่อมโครงข้างบนครับโครงข้างบนนะครับความสูงก็สองเมตรห้าสิบ ลาดลงมาก็สองเมตรสามสิบนะครับผมลาดเอียงประมาณยี่สิบเซน เนาะเพื่อหลังคาจะได้น้ำไหลลงมา เดี๋ยวนี้สักหน่อยเราก็จะเอาเหล็กขึ้นครับผม ตอนนี้เราเริ่มเชื่อมคานด้านบนแล้วนะครับผม ขึ้นโค้งด้านบนแล้ว ที่เราขึ้นโครงด้านบนนะครับผมเพื่อยึดเสา นะครับในช่วงที่ ระหว่างเสาสองข้าง เราก็จะยึด เป็นหลังคาครับทีนี้ กำลังวางโครงแล้วครับ โครงด้านบนก็จะวางเข้าไปสลับตรงกลางอีก ผมก็ไม่เข้าใจว่าจันทันหรือว่า โครงอะไรผมไม่เข้าใจครับแต่ผมทำได้ตรงนี้ คง หลังคานะครับก็คงอีกจะประมาณสองสามวันนะครับจะเสร็จ เริ่มติดครับ หลังจากที่เราทำโครงเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ ทาสีกันสนิมครับตอนนี้ ตากแดดเลยร้อนๆเลยนะครับทาไปก็แห้งวาบๆเลย <laughs> นี่ นะครับทาสีครับกันสนิมไว้ เพราะว่ารถเราทำสร้างขึ้นมาครับตากฝนครับ พอดีสีเรานะครับเหลือจาก รถหนังขายยาผมนะครับแล้วก็มา ทำรถนี้ต่อเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูพวกเราไปเรื่อยๆติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับเราสร้างรถนี้คันนี้เป็นคันแรกครับผม มันจะเป็นยังไงจะประสบความสำเร็จไหมจะออกมาดีขนาดไหนนะครับผม นี่คือโครงสร้างที่เราทำ ล่าสุดครับล่าสุดเนาะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับต่อไปก็คงจะเป็นการมุงหลังคา อี พี นี้ผมจะปล่อยคลิปนี้ออกไปก่อน นะครับ ก็ให้พวกท่านตามพวกเราไปเรื่อยๆ เนาะนี่คือรถบ้านนะครับรถบ้านคันแรก นะครับที่เราทำเราสร้างขึ้นมานะครับร่วมกันสร้างขึ้นมา ติดตามพวกเรานะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ อี พี แรกครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับติดตาม อี พี ต่อไปครับผม